อุบลราชธานี เมืองมวยเมืองของดีจริงๆเมืองอุบลคุณเดชพร
อืมนี่แหละครับของฝากจากอุบลครับ <laughs> ฟ้าประจักษ์ครับ ยานิสบอกเอาอีกหน่อยก็แล้วกันครับโดนแข้งซ้ายอีกแล้ว เตะโอ้
โอ
ย้เฮ้ย
ย โอ้ย
โอ้โห
โอ้ยเอาแล้วเนี่ย
พังเลย
ล็อกถล่มหรือเปล่านะครับ
พัง เหลือเชื่อครับ ศึกเพชรยินดี เอาอีกแล้ว สามสิบวินาที
โอ้โหตวัดทีเดียวเลยนะครับล่วงเลยครับ
สำเพ็งไหม
เอาดูนะครับทำท่าสารภาพไปแล้วนะครับมาตวัดแข้งทีเดียวครับ
โอ้โห เหลือเชื่อครับเกิดขึ้นแล้วครับ ยานิสครับ โอ้โห ลูกเตะ ปิดวิญญาณจากฝรั่งเศสครับโอ้โห พูดไม่ทันจบครับว่ากำลังจะคว้าชัย ต่อเนื่องครับว่าตีนเดียว รู้เรื่องเลยครับ สำเพ็งไหมหรือเปล่า
โอ้โห
สุดยอดครับศึกเพชรยินดีครับโอ้โห นี่แหละครับบ้านของ muaythai สนามมวยเวทีราชดำเนินเดือดเหลือเกินครับเลย
ทำท่าสารภาพไปแล้วด้วยนะครับโอ้เดินหันหลังไม่เอาแล้วนะครับพอได้ทีนี่ตวัดแข้งทีเดียวนะครับ
เหลือเชื่อครับโอ้โห
โอ้เดี๋ยว เดี๋ยวน่าจะมีภาพช้าให้ดูด้วยนะครับ
สุดๆครับโอ้ นี่แหละครับโอ้โห ชื่นชมครับหัวจิตหัวใจแล้วก็จบเลยครับเตะตีนเดียวครับฟ้าผ่าล็อกถล่มพังกันทั้งประเทศครับโอ้โห ยานิสครับนักชกจากประเทศฝรั่งเศสไอเอา เตะได้นำยกสุดท้ายพลิกเกมเอาชนะคะแนนครับ
โอ้โหนี่แหละครับมาดูภาพช้านะครับปังเข้าไปโอ้โห เรียกว่าเต็มข้อจริงๆเลยครับนี่นะครับปัง นี่จากสารภาพ